ก็อาหารเขาก็จานใหญ่อยู่นะคะ
ใหญ่นะใหญ่ที่นี่
จานใหญ่มากเลย
ใหญ่แต่จาน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วที่ช่อง I'am fongbeer นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเบียร์พาพี่ๆทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มากินอาหารที่ร้าน ครัวกลางน้ำซีฟู๊ดบางขุนเทียนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันเลยนะว่าบรรยากาศในนี้เป็นยังไง แล้วก็มีอะไรอร่อยบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะจ๊ะไปหาที่นั่งก่อนไปหาที่นั่ง กับข้าวมาแล้ว <coughs> เสียงดังมากๆเลยนะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ อันนี้เป็นห่อหมกกุ้งใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเลนะนี่จะมีกุ้งมาก่อน
ต้องดูนี่ก่อน
จ้าแล้วก็อันนี้คือหอยทอดใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ออส่วน
ออส่วนแบบกรอบ นี่ดูดิกรอบมาก ดูน่าจะกรอบนะ กรอบไหมคะ เป็นไงอร่อยไหม โอ้ย
ใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่อยู่นะนี่
อร่อย
อร่อยใช่ปะ
อร่อยเลย
ใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่อร่อย
อยากให้ได้ยินเสียงกรอบอะแต่ว่าเสียงเพลงมันดังมากเลยอะ
นี่ไงนี่ไงฟังใกล้
เอาไว้ใกล้ๆใกล้ๆพยายามสุดละ
กรอบกรอบ
ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็ได้ใช่ไหม
ตั้งจังวันนี้ดีกว่า
ไม่ได้ยินเสียงกันเสียงเพลงมันดังมากเลย ร้อน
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 ร้อนอร่อย ร้อน
อันนี้มันต้องกินกับข้าวนะมันจะอร่อยมาก เราต้องกินดูดิ
อันนี้ยัง
เมื่อกี้เขากินคำใหญ่ไปเหรอ
สัมผัสแรกเลย ร้อน
ร้อน
สัมผัสที่สองร้อน
ร้อน
ร้อน
นี่เดี๋ยวเขาจะชิมอันนี้ดูนะ
เดี๋ยวป้าหั่นให้
เอาแบบน้ำจิ้มด้วย
ต้องกินอันนี้ด้วยอร่อยมาก ผ่านด้วยทำไมเนี่ย
นี่ กรอบมาก
ก็
มีหอยปะเนี่ย
เนี่ยหอยหอย
มีหอยใช่ไหม
มีหอยมีหอยมีหอยเห็นไหมเห็นไหม
มันกรอบเห็นแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยมาก เดี๋ยวรอกับข้าวมาอีกนะคะ
เอา
นี่ยังมาไม่ครบนะคะ เดี๋ยวกินก่อนมาแล้วอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปลากระพงนึ่งซีอิ๊วตัวใหญ่มากดูสิ ดูสิใหญ่มากๆเลย อาหารเร็วมากๆเลยนะคะ โอ้ย น่ากินสุดๆนี่เราจะมาดู ความสดของปลากันนะคะ เนื้อปลาใสๆอย่างนี้ สดแน่ๆเด้งๆเลย ร้อนๆเลยทุกคน กลับมาฝั่งนี้นะคะ ต้องทำการแบ่งก่อน อุ้ยเนื้อปลาเขาใสมาก
ยังไงด้วยเสร็จ
แบ่งก่อนมันร้อนมันร้อน
พี่กินอันนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวป้าจะตักกรอบๆให้เราเลย
เนื้อปลาหวานมากปลาสดมาก
แต่อันเนี้ยอร่อยจริงเนี่ยดูดิ
ไหน
นี่นี่นี่โอ้โห
เดี๋ยวกลับด้านนี่
เขาไม่ได้ให้ตัวเล็กๆน้อยๆนะดูดิดูปลาหมึกเขาดิ
ใหญ่ใหญ่มาก
เนี่ย
มัน
โอ้โหหนวดหนวดเป็นหนวด
แอบจบ มามาดูจิ
พี่ไม่กินจริงเหรอหนวดอ่ะ
อร่อยนะ
งั้นหนวดเลยนะ เอาเขาเต็มๆอือหือ
อยากจกปลามามา
จกได้ป้าจกปลาหน่อยปลาคือแบบยังร้อนๆอยู่เลยดูดิแล้วเนื้อปลาเขาอะ หวานๆเลยอะ มาอีกแล้วเหรอ กับข้าวเร็วมาก
ไม่รู้สั่งอะไรไปบ้างไงเยอะ
กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้น
ก็พอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบใจจ้า
ไปค่ะมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาเพื่อนๆทุกคนมากินที่ร้านครัวกลางน้ำซีฟู้ดนะคะ อาหารอร่อยไหมให้คะแนนเท่าไหร่ร้านนี้เอาเรื่องความอร่อยของ
ฮะ ชอบห่อหมก
เอาเรื่องความอร่อยของอาหารให้กี่คะแนน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ๊ยมามันถัดวันเลย
ไม่แล้วแต่คนชอบไง
จ้ะแล้วแต่คนชอบเนาะก็
เขาชอบอะไรอ่ะ
เขาชอบห่อหมก
อืมห่อหมกก็ work นะ
ห่อหมกอร่อยแป๊บนึงลูก
มันแบบไทยๆหน่อยอ่ะ
ห่อหมกอร่อยแล้วก็ปลาก็จีนปลาสดมาก
ปลาสดปลาสด สดมาก
รสชาติก็กลางๆเนาะ
ใช่
อร่อยอยู่นะคะถ้าใครอยากจะลองมากินนะคะก็ขับรถเข้ามาได้เลยนะคะอยู่บางขุนเทียนนะคะ search Google ว่าครัวกลางน้ำบางขุนเทียนนะคะแล้วก็ขับรถ
ซีฟู้ดด้วย
ซีฟู้ดด้วย <laughs> แล้วก็ขับรถตรงเข้ามาเลยแล้วเราก็จะเจอร้านนี้จะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ติดถนนแบบนี้เลย ตรงนี้ก็มีนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ
อาหารซีฟู้ด
จะดู ใหญ่ๆเป็นป้ายสีฟ้าๆติดถนนก็มีนะคะก็ลองเข้ามาทานดูนะคะอร่อยแล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยเพลงก็จะออกบรรยากาศเก่าๆเลยนะ
นะ
เก่าๆเลยเนาะเพลงแบบ
ตามยุค
ยุคกลางๆยุคแบบว่าสมัยที่เราจีบกันใหม่ๆอ่ะ
90 90
มา
<laughs> ฮะ
เรียกถาม
จะถามอะไร
ไม่หรอ
มันไม่ใช่หิ่งห้อยมันคือไฟ
ไม่ใช่ลูกไฟตะกี้ป้าก็บอกว่าไฟ
แล้วก็ อาหารเขาก็จานใหญ่อยู่นะคะเนาะ
ใหญ่นะใหญ่ที่นี่จานใหญ่ทุกจาน
จานใหญ่มากเลย
ใหญ่แต่จาน
อาห
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาตบปากเรา
ารก็คืออาหารจานใหญ่แล้วก็คือ
เฮ้ยของใหญ่นะใหญ่
มาเต็มจานจานใหญ่อาหารก็ใหญ่ตามจาน
ปลาตัวเท่านี้เลย
นี่เยอะไป
เอาคันนี้คันนี้คันนี้
โอเคทุกคนนะถ้าใครอยากมาก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเบียร์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ พูดแข่งกันพูด